กำลังนั่งคิดคอนเทนต์ว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์อะไรช้อปปิ้ง
ได้ขอสัก10,000แล้วกัน
10 ล้านบาท กลัวไม่มีคอนเทนต์ไง Okay, and for him, he want
มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆ ไม่ยี่ห้อนี้กาเบกาเบ
กาเบกาเบ กาเบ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 
คนนี้คือคักสุดแล้วค่ะ
ได้กลับประเทศไทยสมใจ โดนเรียก Final Call แล้ว
เอ้าแต่มันยังไม่บอดนี่
เจเจเจ
ไม่ลูกไม่ no Day 3
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดนายละ
วันสุดท้าย พูดสิลูก โย่ สวัสดีวันสุดท้ายนะครับ สุดท้ายของจริงวันนี้จะต้องไม่พลาดในการขึ้นเครื่องบิน เราต้องกลับประเทศไทยให้ได้ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวสุดท้ายแบบชิลๆ ก็คือเดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งที่ Beverly Hills ตอนนี้รถมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยว Beverly Hills กัน
For a main course, I want the fish of the day. What is it for?
Dorado. It's similar to a branzino. It's a light white fish.
Oh, okay. So it's okay, that one. Okay, and for him, he want the
For him he want
crab cake, and for the main course is chicken fried.
ไม่ได้ดู เลยนะ for him ไปละ
Okay, thank you.
ไม่รู้พูดว่า
กำลังนั่งคิดคอนเทนต์ว่าวันนี้จะทำคอนเทนต์อะไรช้อปปิ้ง
ได้ขอสัก 10,000แล้วกัน
10 ล้านบาท กลัวไม่มีคอนเทนต์ไง
ไม่ไม่ไม่จำเป็น
คือหน้าพี่หนึ่งคือแบบ
<laughs> เก็บ react แทบไม่ทันขอถ่าย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาบรานะครับผมอาบรา
อบรา
พูดเสียงอย่างนี้เพราะว่าเล่นกับน้องนวาพอเราพูดว่าอาอะไรนะอาบรานะก็จะแบบ
ไม่คือไม่เราบอกว่าไปกินร้านอาบรากันแล้วนางก็หันมาบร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 า
บราบราบรา โอเค ร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่อยู่ใจกลางเบเวอรี่ฮิลเลย
โอเค
เขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในเบเวอรี่ฮิลซึ่งเราก็จะมาลองดูว่าจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่าย่านเบเวอรี่ฮิลเนี่ยเป็นย่านของคนรวยใน LA นะครับ ซึ่งเซเลบ
สวัสดีค่ะเอาทำอย่างนี้ได้ไหม
อะไร นี่พวกเซเลบริตี้ดาราดังๆอ่ะจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้เจอโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์อะไรเงี้ย หรือว่าแบบว่า
ถ้าเจอพี่หนึ่งจะทำ
กรี๊ดแตกมันรู้ตัว BTS แน่เลย
โห
น่าจะยิ่งกว่านั้น
ถ้าเจอโรเบิร์ตนะอย่าว่าแต่พี่เลย ไอเดียวก็กรี๊ด
ใส่ไม้ไม่ได้คือ
เชื่อไหมที่พูดมาเนี่ยไม่เจอหรอก อาหารที่เป็นคอร์ส ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะต้องแพงนะ ไม่แพงนะ
เทียบกับ
32 ดอลลาร์ประมาณนี้ ประมาณ1,000กว่าบาท จริงๆ ถ้าไปกินร้านอาหารในห้างหรือที่ไหนก็ราคาเท่านี้แหละกำลังตกใจว่านี่คือเบเวอรี่ฮิลแล้วก็ร้านดังด้วย แต่ว่าอันนี้พูดตรงๆนะยังไม่ได้กินนะ ก็ไม่รู้ว่า สุดท้ายเช็คบิลจะมีอะไรงอกมาเพิ่มเติมอีกไหมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนะกัน ตอนนี้กินไปก่อนที่นี่ tax 10.25% นะ
อีก แล้วก็ทิปอีก
แล้วก็ทิปอีก
อย่างน้อย15%
18 15 ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ที่นี่ความรู้คือมากินร้านอาหารต้องให้ทิปพนักงานทุกครั้งเป็นการบังคับให้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ให้เขามองหน้าเลย ตอนนี้เมนู starter เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับของผมก็เป็นอย่าเรียกว่าของผมเลย มันไม่มีอะไรเป็นของผมหรอก คือ crab cake นะครับ อันนี้จะเป็น meatball ของเบฟจะเป็นแซลมอน tartare นะครับ แล้วก็ของวาวจะเป็นซุป เป็น starter นะ อันนี้ก็คือเป็นกินก่อน main course แต่ที่จริงๆมันมีแค่3อย่างป่ะ ก็คือ starter main course แล้วก็ของหวานเลย ก็ดีนะมันแบบสั้นๆง่ายดีอ่ะ ก่อนอื่นผมต้องให้ภรรยาผมกินก่อน
โชว์ให้กล้องดูก่อน ไปแล้ว
อันนี้คือแซลมอน tartare นะฮะ
อร่อยมาก
แบ่งกันกินแบ่งกัน
ไม่ ไม่ต้องกิน
แย่งของพี่หนึ่งใบ
นั่นของพี่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ร้านอาหารที่อร่อยมาก
เออ
อร่อยมาก
ของจริงอร่อยว่ะ
อร่อยมาก
ปูล้วนๆอ่ะอันนี้อร่อย
ไปอย่างนี้
กรอบๆอ่ะหวานชื่นรื่นรม
กรอบกรอบกรอบอร่อยได้ทุกที่
กรอบกรอบกรอบอร่อยในพริบตา
กูรสดี
โครสดิ
มั่วไปหมด คืออะไรครับพี่หนึ่ง
มีข้าวด้วยเหมือนข้าวต้มเลย
มันเป็นซุปแบบซุปเลมอนไก่เลมอน
อ๋อ ซุปไก่เลมอนนะทุกคน
น้ำวากินได้ป่ะอ่ะ
ได้อย่างนี้ระหว่างกินได้
เออเก็บไว้ให้ลูกเลย
ไม่มีอะไรของตัวเองแล้ว
ไม่มีคำแบบ
<laughs> ลาเล่น หนังดีอ่ะ
อร่อยแปลกๆเลยตอนแปลกที่กินได้ อร่อยอ่ะ
มาลองปลา of the day กันเถิดค่ะ main course ของเรามาแล้ว อันนี้เป็นไก่กับเฟรนช์ฟรายอันนี้เป็นปลา of the day แต่ละวันปลาไม่เหมือนกัน
เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
white fish อะปลาขาวอะไรก็ไม่รู้
มาบรันซิโน
คืออะไรอะไม่รู้จักเหรอ
เป็นเมนูอาหารที่อยู่ในสไปเดอร์แมน
จริงเหรอ
จำได้
<laughs>
Who's assaulting civilians in the dead of night. He's clumsy, he leaves clues, but.
ไหนพี่หนึ่งลองดิ
อันนั้นคือแล้วแต่เชฟป่ะ
แล้วแต่วันนี้แล้วแต่ว่าแบบวันนี้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะลองไก่ให้ทุกคนดูนะ
<laughs> ไม่ค่อยอยากลองให้ดูเลย
ไม่ค่อยอยากลองให้ดูเลย
แต่ซีจัง
ให้กล้องดูก่อน
แม่ในกล้องงูอีกแล้ว
อร่อยมากร้านนี้ผ่านว่ะเลิศแบ่งนมลูกก่อน
ของเราเป็นปลาพิเศษไม่ได้สามารถกินได้ทุกวัน พวกเนี้ยกินได้ทุกวัน พวกธรรมดา
ขอให้ได้กิ่งลูก
ว้าว อร่อยไหม
กินเสร็จแล้วกินนมขวดหนึ่งจบรู้เรื่องเรียบร้อย
แล้วก็หลับยาว
กันหลับไม่ต้องหลับก็ได้ลูก ตอนนี้เราอยู่ Rodeo Drive นะครับ ซึ่งเป็นย่านอยู่ในย่าน Beverly Hills ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแบรนด์เนมทั้งหมด Louis Vuitton Burberry Gucci Dolce Gabbana นะครับ Van Cleef Arpels อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่ง Beverly Hills ก็คือเหมือนอารมณ์ย่านคนรวย บ้านแถวนี้ก็จะแพงมาก ที่ดินแถวนี้ก็แพงมาก ร้านอาหารแถวนี้ก็คือจะหรูมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาเดินเล่นแถวนี้นะฮะ คุณแววันอยู่ข้างหน้านี้นะครับ แยกกันไปเปลี่ยนแพมเพิร์สลูก
ทำไมกลับมาเร็วกันจังเลย
ตอนนี้เราอยู่หน้าช็อปชาแนล มาดูเฉยๆ มาดูเฉยๆ ได้อยู่แล้ว บอกว่ามาถึงนี่มันต้องได้อะไรกลับไปบ้าง แหม เมื่อกี้ซื้อชุดไป1ชุด แล้วเขาก็เลยให้ gift card มา700เหรียญ แล้วมีอายุเท่าไหร่นะ 30 วัน ให้มาทำไม700เหรียญ30 วัน แล้ววันนี้ตอนนี้ทุกช็อปปิดหมดแล้วก็เลยลงมาปุ๊บช็อปไหนเปิดก็คือต้องเอาช็อปนั้น แล้วก็เอาที่มันคุ้มค่าที่สุด ก็เลยได้สร้อยไปตัวหนึ่งของมิวมิว ไม่ยี่ห้อนี้ กาเบกาเบ
กาเบกาเบ กาเบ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 
กาเบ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 ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะกลับแล้วน้องวาววันนี้ได้อะไรมาบ้างวันนี้
ว่า เพราะว่าเขาปิดแล้ว วันนี้ก็สบายใจแล้วเพราะได้ของแล้วนะคะ ได้3อย่าง อย่างแรกได้ชุดก็อย่างแรกได้รองเท้าก่อนเลยข้ามถนนก่อนข้ามถนนก่อนเร็ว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 ข้ามถนนก่อนข้ามถนนก่อน แป๊บนึงนะ ก็วันนี้นะคะได้รองเท้า1คู่ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ ไม่มีในไทย คือว่าแบบเวลาเดินตรงนี้ก็คือรู้สึกว่าราคาตรงนี้กับที่ไทยมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ต้องแบบช็อปอะไรมากมาย กลับไปช็อปไทยน่าจะไม่ต้องแบกกลับดีกว่า แล้วแบบว่าเลือกซื้อของที่ไม่มีในไทย แบบซื้อที่นี่ได้เลย แล้วแบบราคาดีกว่า ก็เลยได้รองเท้าคู่หนึ่งนะคะ ที่เป็นรองเท้าแบบออกงาน แล้วก็เป็นรองเท้าทองดำแบบสวยมาก ปังมาก แล้วก็ได้ชุดอีกชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดที่เป็นของ Elie Saab นะคะ Elie Saab เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่มีในไทยเหมือนกันนะคะโหแบบแต่คือมันสวยมากอะแล้วมันออกงานได้ก็คือเก็บไว้ไปเป็นสต็อกออกอีเวนต์หรือว่าเอาไปทำงานนะคะ
เพราะว่าเราก็มีอีเวนต์บ่อย
ใช่ก็เก็บไว้เป็นสต็อกเพราะเวลาหาชุดจะได้ไม่เหนื่อยแล้วคือชุดเนี้ยก็คือเป็นชุดที่แบบว่าไคลี่เจนเนอร์หรือดาราฮอลลีวูดใส่กันนะคะ
อันนี้ดีมาก
แบบไป Met Gala ไปงานต่างๆอะไรเงี้ย ได้อะไรอีกได้ gift card มาก็เลยได้สร้อยกาเบกาเบมาหนึ่งอันแค่นี้เองวันนี้
มิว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  คือพอด้วยราคาแบรนด์เนมหรือราคาพวกเสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันเท่าๆกับไทยเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่มันคุ้มค่า
ใช่ไม่ได้จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็นต้องมาช็อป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 เราก็ต้องดูที่ความคุ้มไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวเนาะใช่ไหม
ช็อปแบบรัวๆ ใช่ ดูคนนี้ตั้งใจเดินมาก
นี่ตั้งใจเดินมากตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่มืดเลย
คนนี้คึกคักสุดแล้วค่ะ โอเคไปเจอกันต่อไปในช่วงต่อไป เอ๊ะ
ใช่
<laughs> พูดอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปไหนต่อไปดูกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ <laughs> ไป
อากาศเจนนี้ก็คือดีมากเย็นมาก feel ฟินมากนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้กลับบ้านจริงๆแล้วนะคะ ความรู้สึกของตอนที่จะกลับบ้านครั้งที่แล้ว กับตอนนี้ก็คือตอนนี้รู้สึกอิ่มขึ้นเยอะ <laughs> ก่อนหน้านั้นยังงองแงอยู่ แต่ตอนนี้เราแบบพร้อมกลับแล้ว <laughs> ไม่งองแงแล้วกลับเถอะอะไรอย่างเงี้ยงานประมาณ1
เต็มอิ่มสุด
ล้านอย่างนะคะรออยู่ที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็คอินกันค่ะทุกคนแล้วก็ไปดูกันว่า ถ้าหากว่าเข้าไปข้างในจะมีอะไรให้เราช็อปอีกที่ดิวตี้ฟรีเฮ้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 
สวัสดีครับ
โอ้ยอยากได้เสื้อ Victoria's Secret ชุดนั้น
ตอนนี้เราได้กลับประเทศไทยสมใจ
ไม่ใช่เป็นก็ปิด
<chuckles>
Panda Express ยังปิดใส่เราเลย ตอนนี้คือทุกอย่างปิดหมดแล้วนะครับ แต่ว่าในที่สุดเราก็ได้กลับประเทศไทยแล้วนะครับ
เย่
จากครั้งที่แล้วที่เราไม่ได้กลับใช่ไหม
ใช่
สรุปได้ตกเครื่องสนใจดิโคตรงงเลยอ่ะ เบื่อจังเลย
ถ้าเอาชัวร์ก็ต้องเลื่อน3 วันที่ยังไม่ชัวร์ด้วยถ้าเกิด5ขึ้นมาทำไงวะก็ทริปนี้ก็ถือว่าสนุกดีสนุกมากๆ แล้วก็เหมือน
สีสันสด
ไม่ได้มาเที่ยวต่างประเทศมา2 ปีกว่าละถือว่ามาทำงานมานั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยก็เลิศ นะครับอุ้ยเราเจอตู้ของ
ๆอุ้ย
กดเลยกดทุกสีอยากเอามาดู
แพงไหม
เพราะเมืองไทยไม่มีเนาะสีอะไรดีวะ 900 บาท เบฟเคยใช้ปะ ไม่เคย มันดีมากเลยนะเราเคยใช้เคยสั่งมาโหพี่กันเป็นแบบเกือบ2,000อะไรเงี้ย
ไฮลี่นะ
ไปซื้อบ้างดีกว่า
มีของผู้ชายปะ
โดนเรียก น่าจะคนสุดท้ายแล้วป่ะ Final Call แล้ว
เอ้าแต่มันยังไม่บอดนี่
คือเครื่องมัน delay นะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไปช้านะเครื่องมัน delay แล้วมันขึ้นเวลาใหม่ว่าเที่ยงคืน40เราก็เลยกดนั่นเดินนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าชื่อไทยเสียงไทยด้วยนะอยู่
กดอยู่
LA แล้วเนี่ยเสียงไทยมาด้วยนะ
ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมเป็นภาษาไทย ประกาศออกมาเป็นภาษาไทย
เอ๊ตอนนี้ถึงไทยแล้วครับทุกคน
อึนเวอร์ jet lag งงหมดไปหมด
นี่คือเราไปรอเครื่องที่ญี่ปุ่นมา5 ชั่วโมงเลยนะแล้วเราก็มาที่ประเทศไทย
ใช่ เดี๋ยวคนนี้ jet lag นิดหน่อยนะว่า
คือตอนนี้ทั้งหิวทั้งเจ็ตแลกทั้งง่วงทั้งทุกอย่างเลยทุกคนก็ทริปนี้ถือว่าสนุกมากแล้วก็ได้ทั้งงานได้ทั้งเรื่องส่วนตัวได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งพานวาไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรกได้ทั้งไปต่างประเทศครั้งแรกของน้องวาด้วยแล้วก็
jet lag ไหม ใช่
เราสองคนก็ไปต่างประเทศในรอบ2 ปีด้วย
ใช่นะคะ
ก็เดี๋ยวเราเจอกันกับทริปหน้าหรือว่าคอนเทนต์หน้าหรือว่า EP ใหม่ๆของ Crazyus นะครับสำหรับใครก็ตามที่ชื่นชอบเรานะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเราก็จะพาทุกคนได้ไปเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็คอนเทนต์ดีๆแล้วก็คลิปดีๆของเราทั้ง3คนด้วยนะครับทั้งครอบครัวเลยครับ
นะว่าบ๊ายบายนะว่าบ๊ายบายครับว่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
<laughs> ดูดูดูไม่ไหวแล้ว
โอเคไปบ๊ายบาย สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้เลยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับแล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ